สวัสดีครับ กาแล็กซี่เปลี่ยนแปลงเสมอ แต่ทางธรรมะไม่มีคำว่าบังเอิญ นี่คือรายการเรื่องเล่า2โลกนะครับ ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ ผมอยากจะพูดในเรื่องของพลังจักรวาลนะครับ กาแล็กซี่ที่มีการเปลี่ยนแปลงเสมอ หมายถึงดวงดาวนะครับ ที่แตก และก็กระจายบนกาแล็กซี่ที่อยู่บนท้องฟ้านะครับ เหนืออวกาศขึ้นไปนะครับ เราก็ มีการเสียดสีของจักรวาล มีการเสียดสีของดวงดาวต่างๆนะครับทำให้เกิดดาวตกบ้างทำให้เกิดดวงดาวสะเก็ดดาวต่างๆนะครับ ทำให้เกิดดาวเคราะห์น้อยเคราะห์ใหญ่อะไรก็แล้วแต่นะครับ มีการเปลี่ยนแปลงเสมอ ธรรมะไม่มีคำว่าบังเอิญทำไมมันมาถึงรวมกันได้ สิ่งเหล่านี้ที่ผมอยากจะพูด มันทำให้คุณอาจจะเฉลยข้อสงสัยในบางคนนะครับ ที่สงสัยว่าพลังจักรวาล พลังธรรมะทำไมมารวมกันได้ และความบังเอิญของพลังธรรมะมีจริงหรือไม่ หรืออย่างไรกันแน่นะครับผม คำว่าบังเอิญไม่มีในคำว่าธรรมะ นะครับ คุณอาจจะคิดว่า เป็นเรื่องบังเอิญนะครับ อย่างเช่นว่าอุ๊ยรถชน เราบังเอิญ บังเอิญมาเจอกัน บังเอิญมาด่ากัน บังเอิญมาทะเลาะกัน บังเอิญมาเรียนหนังสือด้วยกันนะครับ ไม่มีคำว่าบังเอิญครับ การเกิดนะครับ ก็ไม่มีคำว่าบังเอิญเช่นเดียวกันนะครับ การเกิดของเราแต่ละคนเราจะมีรหัสวันเดือนปีเกิดติดตัวมาด้วย ก็ไม่มีคำว่าบังเอิญครับ สมมุติว่าผมเกิดเลขที่นี้ ผมอยากจะเปลี่ยนในบัตรประชาชนว่า ผมเกิดเลขที่อีกวันหนึ่งพ่อแม่เราก็จะกลายเป็นผิดกฎหมายนะคะ เพราะว่ากลายเป็นแจ้งความเท็จไปอีกนะครับ ก็เราไม่สามารถเปลี่ยน วันเดือนปีเกิดเราได้นะครับ นั่นคือพลังจักรวาลที่เราได้เกิดมาบนโลกใบนี้แล้วนะครับ ทุกคนทั่วโลกนะครับ ก็จะมีเลขรหัสประจำตัวของตัวเองนะครับ ไม่ใช่แค่คนไทยแล้วก็ไม่ใช่แค่ความเชื่อของศาสตร์จีนศาสตร์ไทยนะครับ เท่านั้นอะไรล่ะที่เราคิดว่ามันไม่บังเอิญนะครับ เช่น การที่ มีความทุกข์ครับ เกิดความทุกข์เราจะรู้สึกว่าเราอยากจะจูนกับใครสักคนหนึ่ง เราอยากจะจูนกับคลื่นพลังงานบวก เราอยากจะจูนกับสิ่งที่จะช่วยเราได้นะครับ สิ่งนั้นล่ะครับที่จะทำให้คุณรู้สึกว่านี่คือเรื่องไม่บังเอิญ หากใครเจอเรื่องแบบนี้ก็จะรู้ดีว่าสิ่งที่ไม่บังเอิญมันมีจริงอยู่บนโลกใบนี้ สิ่งที่ไม่บังเอิญมันปรากฏขึ้นเมื่อคุณทุกข์นะครับ แล้วสิ่งเหล่านี้จะบ่งบอกความรู้สึกให้คุณรับรู้ได้กระทันหันเลยนะครับว่าเรื่องนี้ไม่มีคำว่าบังเอิญแน่นอนครับ พลังจักรวาลจะดึงดูดความ เป็นธรรมะที่จะมาช่วยเหลือหรือมาคอยปกป้องหรือมาคอยดูแลมาคอยคุ้มครองมาคอยบอกอะไรบางอย่างและมาคอยไขรหัสให้คุณ การจูนพลังจักรวาลเริ่มจากอะไร เริ่มจากพลังบวกครับ เมื่อคุณจูนพลังจักรวาลจากพลังบวกคุณจะรับรู้ว่า ความ บวกของเราเนี่ยที่จะส่งพลังขึ้นใยแก้วบางๆเนี่ย มันจะส่งไปถึงพลังต่อคนสู่คนและต่อพลังจักรวาลที่กระจายไปทั่วโลกเลยนะครับไม่ใช่ว่าเฉพาะอยู่ในโลกเราเท่านั้นนะครับจะกระจายขึ้นไปสู่กาแล็กซี่ครับจะไปถึงพลังของดวงดาวอื่นๆในศาสตร์ของที่เรียกว่าศาสตร์ฮวงจุ้ยนะครับในศาสตร์จีนศาสตร์ไทยเรียกว่าโหราศาสตร์นะครับและศาสตร์ฝรั่งครับที่เรียกว่าวิทยาศาสตร์นั่นเองครับผม ผลกระทบ จากพลังจักรวาลนะครับเมื่อดาวแตกกระจายเมื่อพลังพระอาทิตย์ มีคลื่นแม่เหล็กนะครับสัญญาณต่างๆที่เกิดขึ้นจากพลังจักรวาลต่างๆตรงนี้นะครับก็จะทำให้มีผลกระทบกับคน และก็สรรพสัตว์บนโลกใบนี้นะครับรวมทั้งศาสตร์ของ พลังดวงดาวการดูดวงดาวนะครับของศาสตร์ไทยศาสตร์จีนและฝรั่งนะครับคือจะรวมตัวกันหมดเลยนะครับโดยที่ไม่ได้นัดหมายกันนะครับอย่างเช่นว่าถ้าเป็นศาสตร์จีนก็ซินแสซินซือนะซินซือก็จะดูว่า เป็นยังไงบ้างนะครับเกี่ยวกับเรื่องดวงดาวนะครับส่วนศาสตร์ไทยนะฮะก็จะเป็นโหราศาสตร์หรือหมอดูนะครับก็จะมาทำนายทายทักกันว่าเมื่อเราดูดาราศาสตร์แล้วเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับพลังจักรวาลตรงนี้นะครับส่วนถ้าเป็นทางวิทยาศาสตร์นะครับทางศาสตร์ฝรั่งเขาก็จะดูวิทยาศาสตร์นะครับซึ่งจะมาลบล้างกับศาสตร์ของซินซือซินแสและศาสตร์ของไทยนะครับหรือจะเป็นศาสตร์ของประเทศอื่นๆที่สามารถจะดูดวงดาวได้นะครับเราก็จะไม่ได้ว่าใครทั้งนั้นว่าใครจะดูแบบไหนก็ได้นะครับแต่พลังตรงนี้จะส่งผลกระทบไปถึงโลกมนุษย์และ สรรพสัตว์ทั้งหลายบนโลกที่อาศัยอยู่นะครับพลังตรงนี้ก็จะเปลี่ยนแปลงนะครับที่เขาจะเรียกว่าอย่างสมมติดาวพระเคราะห์นี้เข้าแล้วศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกหรือว่า ดวงดาวพฤหัสเปลี่ยนย้ายดวงโคจรไปที่ดาวนั้นราหูอมราหูตัวนี้ตัวนั้นอะไรคือแบบดูมันดูวุ่นวายใช่ไหมครับถ้าคุณไม่รู้ศาสตร์พวกนี้นะครับและคุณไม่รู้จักพลังการดูของศาสตร์ซินซือซินแสและ โหราศาสตร์หรือหมอดูหรือว่า ในเรื่องของวิทยาศาสตร์นะครับคุณก็จะอาจจะงงๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับคุณก็อาจจะมีทั้งคนที่กลัวนะครับถ้าเกิดว่าไปโดนทำนายทายทักอะไรมาแปลกๆหรือคุณก็อาจจะกลัวบางคนก็ถึงขั้นกลัวโลกแตกไปเลยทีเดียวนะครับธรรมะกับพลังจักรวาลตรงนี้นะครับส่งผลอะไรให้คุณนะครับ พลังจักรวาลจะมีใยแก้วที่เบาบาง ที่ทั่วโลกทั่วจักรวาลนะครับเขากำลังสื่อสารกันนะครับแล้วเราพยายามหามนุษย์ต่างดาวหาไปทำไมครับก็เพื่อที่จะรู้ว่าเรายังมีมนุษย์อยู่ที่ดาวอื่นๆหรือไม่และอะไรส่งพลังจิตมาถึงโลกเราอะไรกันที่พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าเราสามารถส่งกระแสจิตไปที่ดาวอื่นๆได้หรือมีใครส่งกระแสจิตมาที่เราได้และเราส่งกระแสจิตไปที่ใครได้ในโลกใบนี้นะครับ มีการวิเคราะห์ต่างๆนานาบนโลกใบนี้มากมายที่เปิดเผยและไม่เปิดเผยนะครับในเรื่องของพลังจักรวาลและพลังของธรรมะที่ไม่บังเอิญครับ การไขพลังจักรวาลตรงนี้เราจะไขข้อสงสัยได้ยังไงการไขพลังของธรรมะที่ไม่บังเอิญจะไขได้ยังไงนะครับ เราจะมาพูดกันที่ผมจะมาพูดโดยย่อในตอนนี้นะครับก็คือว่าถ้าเราพูดกันยืดเยื้อมากมายนะครับคุณก็อาจจะงงสงสัยและก็มีคำถามอีกมากมายตามมาเช่นกันนะครับผมจะไขรหัสให้คุณฟังในบางส่วนนะครับว่าคนที่จะสามารถไขรหัสตรงนี้ได้ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นนักบวชนะครับแล้วก็จะเป็นนักแสวงบุญต่างๆรวมถึงคนที่มีศาสตร์วิชาในเรื่องของการดูโหราศาสตร์นะครับหรือว่านักวิทยาศาสตร์นะครับเขาก็จะไขรหัสต่างๆเหล่านี้ได้ คุณเคยได้ยินเรื่องรูหนอนไหมครับ การมีรูหนอนนะครับแล้วก็การมีหลุมดำนะครับในห้วงอวกาศเนี่ยเป็นสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์แล้วก็สิ่งที่ องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าท่านเคยบอกเอาไว้นะครับผมก็อยากจะพูดตรงนี้ว่าอะตอมโมเลกุลนะครับเมื่อไปรบกวนกับหลุมดำตรงนี้นะครับและไปรบกวนกับรูหนอนนะครับทำให้เกิดการ เปลี่ยนแปลงนะครับเงื่อนไขกาลเวลาได้นะครับซึ่งว่านักวิทยาศาสตร์ก็เกิดความสงสัยว่าหากเราสามารถล่วงรู้ในเรื่องของรูหนอนเรื่องของการไขข้อสงสัยในโลกจักรวาลนี้ได้นะครับรูหนอนนี่คืออะไรและหลุมดำนี้คืออะไรนะครับก็จะไขข้อสงสัยตรงนี้ว่าเราสามารถย้อนเวลาได้ไหมเราถึงไปอนาคตได้ไหมนั่ง time machine ไปที่ไหนได้บ้างนะครับ เช่นนักบวชนักบุญนะครับหรือผู้ที่กำลังอยู่ในสายบุญต่างๆนะครับสามารถจะฝึกพลังจิตและถอดจิตถอดวิญญาณมีจริงหรือไม่นะครับและ สื่อสารพลังงานจิตไปได้อย่างไรนะครับ โลกของธรรมะมีความ ไม่ซับซ้อนเลยแต่ว่ามีข้อสงสัยที่คนที่ไม่ได้ศึกษาจริงๆนะครับดึงดูดทำให้คนผิดลู่ผิดทางเนี่ยทำให้เกิดความสับสนวุ่นวายกันไปหมดเลยนะครับการไขข้อปริศนาต่างๆทางธรรมคนที่ศึกษาผิดแล้วก็ทำให้สับสนวุ่นวายนะครับหรือเรียกว่าพุทธพาณิชย์นะครับมันจะทำให้สับสนไปหมดมันจะทำให้รู้สึกว่าอะไรคือการอยู่ในธรรมะอะไรคือการทำบุญอะไรคือ สายบุญนะครับหรืออะไรคือธรรมะที่แท้จริงนะครับการไขข้อรหัสของจักรวาลตรงนี้นะครับบุคคลที่จะไขข้อได้นะครับผมก็ จะบอกเลยว่าไม่ใช่หมออย่างเดียวนะ <laughs> ก็จะมีสายบุญนะครับนักบุญนักบวชและสายมูเตลูทั้งหลายนะครับเขากำลังศึกษาและกำลังไขรหัสโดยที่ไม่รู้ตัวครับว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ การที่จะไขรหัสตรงนี้นะครับจะมีความสลับซับซ้อนมีขั้นตอนในการไขรหัสต่างๆนะครับเพราะว่าแต่ละคนก็จะมีศาสตร์ของแต่ละคนนะครับศาสตร์ในการศึกษาดาราศาสตร์ศาสตร์ในการศึกษาเรื่องของดวงชะตานะครับก็ไขรหัสในเรื่องของการที่เกิดมาการที่อยู่ในจักรวาลใบนี้การที่อยู่ในโลกใบนี้จะไขรหัสได้อย่างไรนั้นผมคงจะพูดแบบโดยเบื้องต้นก่อนนะครับว่าความบังเอิญตรงนี้เราจะรู้สึกได้เองโดยที่เราจะรับรู้ได้ว่าอย่างเช่นนะครับ คุณรู้สึกว่าคุณทุกข์นะครับแล้วคุณก็ขอพลังจักรวาลนะครับขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณกำลังพูดถึงนั้นคือหนึ่งในพลังจักรวาลที่คุณกำลังดึงดูดให้เขามาตอบคำถามคุณด้วยตัวหนังสือ หรืออาจจะเป็นว่าคุณกำลังถามคำถามอยู่ในใจว่า เราต้องการรู้คำตอบในสิ่งสิ่งหนึ่ง อยู่ๆก็จะมีคนสักคนหนึ่งเพื่อนบ้าน ตัวหนังสือหรือมีเพื่อนส่งอะไรมาหรือมีข่าวหรือมีตัวหนังสืออะไรขึ้นมาที่หน้าจอเรานะครับหรือว่าเราไปเดินเดินอยู่มีใบปลิวแปะหน้าเราปักเข้ามาเราเอามาอ่านอ้าวเฮ้ยมันคือคำตอบของเรานี่แหละครับคือพลังจักรวาลจะดึงดูดสิ่งเหล่านี้มาให้คุณนะครับหรือคุณรู้สึกว่าอ้อนวอนนะครับขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอ พลังจากพระพุทธเจ้าขอพลังจาก ขอจากพระเยซูหรือขอจากพระเลาะก็ตามนะครับแล้วท่านก็ส่งพลังเหล่านี้นะครับในศาสนาของคุณนะครับมาสู่ตัวคุณว่า มีคนหรือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับส่งอะไรมาตอบคำถามหรือส่งการดึงดูดอะไรบางอย่างนะครับมาให้เรานะครับอย่างเช่นว่าบางทีเราอาจจะไม่ได้ตั้งใจมาที่นี่นะครับแต่พลังจักรวาลจะดึงดูดให้เราไปในสถานที่ต่างๆที่เขาจะดึงดูดให้เราไปในสถานที่นั้นๆและไปเฉลยหรือไปรับรู้หรือไป หาคำตอบในจุดๆนั้นขอยกตัวอย่างพลังจักรวาลหนึ่งเรื่องที่ไม่บังเอิญนะครับที่เกิดขึ้นกับผมนะครับซึ่งจะยกตัวอย่างเป็น record เล็กๆนะครับให้คุณเอาไปลองคิดดูว่าพลังจักรวาลที่คุณไม่บังเอิญมีอยู่กับตัวคุณหรือไม่นะครับ มีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับในปี54นะครับน้ำท่วมใหญ่เลยนะครับผมก็พายเรือไปแล้วเราเกิดหิวน้ำขึ้นมาเราก็รู้สึกว่าเราหิวน้ำมากแล้วตอนนั้นน่ะผมก็ไอและเริ่มมีการเหนื่อยแล้วก็อาการหอบหืดของผมก็เริ่มขึ้นแล้วเราก็เริ่มรู้สึกว่า เราไม่มีน้ำอ่ะเพราะว่าน้ำตรงนี้มันดื่มไม่ได้เลยมันเป็นน้ำที่แบบว่าสกปรกนะครับผมก็ซื้อไม่ได้เซเว่นก็ปิดอะไรก็ปิดหมดทุกอย่างแม้แต่ร้านค้าก็ปิดนะครับเราก็ ขับรถ ไม่ได้เราก็ต้องพายเรือมาอย่างเดียวคนที่จะขับรถได้ก็คือจะเป็นรถทหารแล้วก็จะเป็นรถ ใหญ่ๆนะครับจะเป็นรถกระบะใหญ่ๆที่แบบเป็นยกเป็นบิ๊กฟุตแล้วนะครับ สิ่งที่มันไม่บังเอิญของผมก็คือพอผมพายเรือมาในจังหวะหนึ่งเนี่ยตอนระหว่างที่กำลังพายเรือมากันเนี่ย ผมก็เห็นผู้หญิงกับผู้ชายคนหนึ่งนะครับ กำลัง นั่งโฟมนะครับแล้วก็ผู้ชายเขาก็เข็นอยู่นะครับ แล้วก็สิ่งที่เรามองเห็นตรงนั้นก็คือ ผู้หญิงคนนั้นกำลังท้องและกำลังจะคลอดลูกนะครับแล้วมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอกครับที่ผมจะต้องไปเห็นเหตุการณ์นี้นะครับเพราะว่ามันจะเป็นจังหวะโบ๊ะบะพอดีมันก็คงจะไม่ใช่ครับผมก็ไปเห็นสิ่งที่เขาเรียกว่า ทุกข์นะคะเกิดแก่เจ็บตายนะครับ เราต้องได้รับรู้เรื่องพวกนี้เราถึงจะซึมซับเรื่องของธรรมะเข้าไปในจิตใจของเรานะครับ เราก็ได้เห็นการเกิดในที่ที่ไม่ควรจะเกิดครับ เพราะว่ามันเป็นโฟมแบบ ขนาดแบบว่าใหญ่กว่าที่ผมนั่งอยู่นะครับแล้วก็ ตัวแฟนเขาเนี่ยเข็นอยู่ รถ กระบะบิ๊กฟุตเนี่ยเขาโดยสารผู้โดยสารมาเต็มเลยนะครับซึ่งผมไม่ทราบว่าเขาเป็นญาติกันหรือว่าเขารับจ้างที่จะให้คน นั่งรถแล้วก็ออกไปเป็นเที่ยวๆหรือเปล่าผมไม่รู้นะครับเพราะว่าณช่วงเวลานั้นจะมีการฮิตแบบทำแบบนี้ครับแล้วก็หารายได้นะครับเสริมเข้าตัวเองนะครับถ้าตัวเองไม่มีเรือที่จะพายไปส่งคนนะครับก็จะทำแบบนี้แล้วก็จะมีพวกเรือหางยาวอะไรเงี้ยครับแต่จังหวะนั้นน่ะมีรถคันนี้ผ่านเข้ามาพอดีจังหวะนี้ก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอีกเหมือนกันถ้าเขารับผู้หญิงคนนั้นไปโรงพยาบาลเรื่องก็จบแต่เขาไม่รับ สิ่งที่ผมต้องเห็นคือ เขาทำอะไรบางอย่างซึ่งผมก็เรียนรู้ว่าคนเราเนี่ยไม่ได้สวยงามผมถึงได้พูดว่า ให้เราคิดพลังบวกไม่ใช่คิดโลกสวยนะคะเพราะว่าโลกมันไม่ได้สวยงามอย่างที่คุณคิดเลยผมก็เห็นสิ่งที่ไม่สวยงามเลยนะครับแล้วก็ ขอต้องใช้คำว่าทุกคนตรงนั้นประนามนะคะแต่ผมไม่ได้ประนามนะครับผมนั่งนิ่งๆนะครับแต่บุคคลที่ไปกับผมก็ใช้คำว่าโอ้โหใจร้ายจังเลยประนามขอประนามนะครับรวมทั้งคนที่อยู่บนหลังรถกระบะด้วยก็คือทุกคนประนามกันหมดเลยว่าคนท้องอ่ะกำลังจะคลอดแล้วนะครับแล้วก็อยู่บนเบาะอย่างเงี้ยนะครับซึ่งว่าเขาควรจะได้ไปโรงพยาบาลแล้วก็โรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดก็สามารถพาไปได้แต่ว่ารถกระบะบิ๊กฟุตคันนี้ไม่พาไปนะครับผมได้แต่มองอึ้งๆนะครับคิดในใจว่าเราจะช่วยได้ยังไงต้องขอพูดอย่างนี้นะครับว่าคนน่ะไม่รู้ว่าจะเหมือน น้องหมาน้องแมวไหมเพราะว่ามันต้องมีสายสะดือเหมือนกันผมเคยทำคลอดน้องหมาน้องแมวนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะถ้าเกิดเราจะทำคลอดเด็กอ่ะจะได้ไหมนี่คือเรื่องบังเอิญหรือเปล่าไม่บังเอิญครับผมก็ พายเรือกันเข้าไปแล้วก็พยายามช่วยนะครับให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ บังเอิญเนาะไม่บังเอิญอีกครับมีแม่ค้าพ่อค้าขายเขียงหมูอะเขาก็ อยู่ตรงนั้นพอดีอะครับถ้าร้านจริงๆอะมันไม่มีการขายอะไรแล้วนะในตลาดนะครับ แต่ว่าความบังเอิญมันไม่มีไงเขาก็อยู่ตรง แผงขายหมูเขาพอดีเขาก็มันพอดีโบ๊ะบ้ากันเกินไปอะครับ น้องก็คลอดที่นั่นเลยครับถ้าไม่ชื่อว่าน้องน้ำเหนือ น้ำท่วมน้ำอะไรสักอย่างหนึ่งก็คงจะชื่อน้องเขียงไปแล้วครับเพราะว่าก็ขึ้นเขียงเลยตัดสายสะดือเลยแล้วก็ที่สำคัญคือสิ่งที่เขาไม่รับอ่ะเขาตะโกนออกมาซึ่งเป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่า เสียใจนะที่จะได้ยินสิ่งเหล่านี้นะครับว่าไม่อยากให้รถเขาเปื้อนทั้งที่เป็นกระบะหลังนะครับ ซึ่งเขาล้างน้ำได้ครับและน้ำก็ท่วมสกปรก มากกว่าที่คนท้องจะไปคลอดลูกอีกครับสิ่งที่ผมเห็นนะครับก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้วก็คำว่าโลกสวยไม่มีเพราะว่าจิตใจของคนนี่บอกเลยว่าสกปรกกว่าการที่จะให้ผู้หญิงสักคนหนึ่งขึ้นไปคลอดลูกบนหลังรถกระบะแล้วล้างได้อะครับแต่เขาตอบมาว่ามันเหม็นมันคาวมันสกปรกนะครับผมว่าคนที่ตอบคำถามนั้นคือคนที่สกปรกมากกว่านะครับแล้วก็ผมจะไม่มองโลกสวยเด็ดขาดครับเพราะว่าเรื่องโลกสวยเนี่ยไม่มีจริงแต่ให้มองโลกบวกครับจะทำให้ชีวิตเราสดใสครับการมองโลกสวยแล้วเราเจอเรื่องผิดหวังเราจะรับไม่ได้แต่ถ้าเรามองพลังบวกแล้วเราจะรู้สึกว่ามันมีอะไรที่รับได้ พอใจและถูกต้องนะครับ น้องก็คลอดไปผมก็พายเรือผ่านไปหิวน้ำไปผมก็รู้สึกว่าตอนนี้ผมช่วยเขาไม่ได้แล้วตอนนี้เราแย่แล้ว มันก็ไม่บังเอิญอีกครับมีพี่คนหนึ่งกำลังเข็น เป็นโฟมผ้าใบคลุมนะครับผมก็ไม่ทราบหรอกครับว่าเขามีอะไรอยู่ในนั้นนะครับณตอนที่ปี54เนี่ยผมต้องพูดงี้ก่อนเลยนะครับว่า เหมือนกับประเทศเพื่อนบ้านเราที่เกิดอุทกภัยแล้วก็เกิดความยากลำบากนะครับแล้วก็ผมก็ได้บอกคุณแม่ผมว่าโอ้โหเหมือนประเทศนี้เลยสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับแล้วมันก็เกิดขึ้นที่ประเทศเราแน่ๆในปีนั้นนะครับแล้วก็เกิดขึ้นจริงๆผมก็อยู่ในสถานการณ์นั้นนะครับที่รู้สึกว่าเราอยู่ในความยากลำบากแล้วก็รู้สึกว่าหิวน้ำมากนะครับไม่ได้วิงวอนขอสิ่งใดจากพระเจ้าไม่ได้วิงวอนขอสิ่งใดจากพระอัลเลาะห์ไม่ได้วิงวอนขอสิ่งใดจากพระพุทธเจ้าครับแต่สิ่งที่พลังจักรวาลจัดสรรให้เราครับถ้าเราทำความดีนะครับจะมีคนดีๆครับยื่นมือเป็นกัลยาณมิตรมาช่วยเราทันทีเลยครับผมก็ไอแล้วพี่คนนี้ผ่านมาแบบมันโบ๊ะบ้าอีกแล้วครับเขาก็น้องเป็นอะไรผมก็บอกว่าผมกำลังหอบขึ้นแล้วมันเหนื่อยแล้วก็ร้อนแล้วก็พายเรือมาไกลนะครับแล้วก็มาเจอเหตุที่มีคนท้องด้วยแล้วก็ตอนนี้ผมหิวน้ำมาก เขาก็ให้น้ำผมมาแพ็คหนึ่งนะครับทุกวันนี้นะครับถ้าพี่คนนั้นยังดูอยู่นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณพี่มากเลยนะครับบุญคุณนี้มันใหญ่หลวงมากแล้วก็ผมขอบอกเลยนะครับว่าทุกดวงจิตดวงใจดวงวิญญาณที่เรารู้จักและไม่รู้จักทั้ง บรรพบุรุษเราญาติพี่น้องเราพ่อแม่ของเราเนี่ยสำคัญมากรวมทั้งคนที่เราไม่รู้จักเลยนะครับ แล้วก็ช่วยเหลือเราโดยที่เราไม่รู้จักเขาเลยนะครับ มันเป็นเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนครับเขาส่งน้ำแพ็คใหญ่ๆเลยแล้วก็บอกให้ผมปิดเอาไว้เพราะว่าคนตอนนี้เหมือนกับประเทศบางประเทศที่กำลังอดอยากแล้วก็เจออุทกภัยเหมือนกับเรานะครับ หรือก่อนเราด้วยนะครับแล้วก็เจอบ่อยๆนะครับแล้วก็บางครั้งเจอสึนามิหรือเจออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีการแย่งข้าวของโดยเฉพาะน้ำนะครับเขาก็บอกว่าถ้าได้ไปแล้วเนี่ยให้แพ็คหนึ่งไม่ได้ให้ขวดหนึ่งนะให้แพ็คหนึ่งเนี่ยก็ให้ปิดเอาไว้แล้วอย่าไปแจกใครเพราะว่าน้ำจะหายากนะครับผมก็จะต้องดื่มน้ำณตอนนั้นมันมีความรู้สึกว่าได้น้ำทิพย์ชโลมใจ แล้วรู้สึกได้เลยนะครับว่านี่คือพลังจักรวาลและนี่คือพลังธรรมะที่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับ พลังจักรวาลเป็นเรื่องน่ารักน่ารักนะครับที่คุณจะรู้สึกว่าถ้าคุณติดต่อได้ถ้าคุณสัมผัสได้คุณจะรู้สึกว่ามันงดงามมันดี และมันมีพลังบวกให้เรานะครับ คุณต้องพยายามทำให้ตัวเองมีพลังบวกไม่ใช่โลกสวยนะครับพลังบวกตัวนี้จะบ่งบอกให้คุณรู้ว่า สิ่งที่คุณมองไม่เห็นสิ่งที่บดบัง สิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกสับสนวุ่นวายไม่สงบ หรือเป็นสิ่งที่ทำให้รู้สึกว่ามันทำให้คุณ กดดันนะครับอยู่ในสภาวะต่างๆนะครับบนโลกใบนี้นะครับเมื่อคุณรู้สึกว่าแรงโน้มถ่วงการดึงดูดพลังจักรวาลถ้าคุณดึงดูดสิ่งที่ไม่ดีเข้ามามันก็จะมีแต่สิ่งที่ไม่ดีอยู่รอบๆตัวคุณจนคุณหาทางออกไม่เจอคุณจะรู้สึกว่าทำไมโชคชะตาเล่นตลกกับเราเหลือเกินแต่ถ้าเกิดว่าคุณดึงดูดพลังจักรวาลที่บวกนะครับพลังจักรวาลตัวนี้จะจัดสรรนะครับนำคนเพื่อนญาติพี่น้องนะครับตั้งแต่เกิดเลยนะครับเราอาจจะดึงดูดจักรวาลตั้งแต่เกิดไม่ได้นะครับแต่เมื่อเราเริ่มโตขึ้นนะครับเราจะเริ่มดึงดูดจักรวาลตัวนี้ให้มาสู่ตัวเราได้ถ้าเราบอกตัวเองว่าโตขึ้นเราอยากจะเป็นอะไรเราอยากจะดึงดูดสิ่งไหนเข้ามาในชีวิตเรานะครับไม่ใช่พื้นฐานครอบครัวอย่างเดียวนะครับตัวเราเองด้วยนะครับต่อให้พื้นฐานครอบครัวเรามีเป็นเศรษฐีหรือว่ามีกิจการหรืออะไรต่างๆพลังจักรวาลของคุณไม่ดีและคุณไม่ได้ชอบในเรื่องราวต่างๆเหล่านั้นมันก็ไม่ดึงดูดให้คุณไปอยู่ในสิ่งที่ครอบครัวคุณจะดึงดูดให้เป็นนะครับคุณก็จะไปดึงดูดในเรื่องอื่นๆนะครับ หลายๆคนก็จะสงสัยว่า นี่มันเรื่องบังเอิญหรือเปล่าที่เราจะเจอกับใครสักคนหนึ่ง นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เราจะเจอกับใครสักคนหนึ่ง นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่คุณจะกดมาดูช่องผม นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญของสิ่งที่ผมกำลังจะพูด ไม่มีอะไรบังเอิญบนโลกใบนี้นะครับ เป็นกาแล็กซี่ เป็นจักรวาล เป็นพิภพ เป็น ทุกๆอย่าง ที่คุณหาคำตอบได้ มีคำตอบหมด แล้วก็ไขข้อข้องใจไขปัญหาได้นะครับ ไม่ว่าคุณจะมองในศาสตร์ของสิ่งลี้ลับ ไม่ว่าคุณจะมองในศาสตร์วิทยาศาสตร์ คุณจะมีคำตอบทั้งสองด้านสองมุมนะครับ ผมก็ขอให้พลังจักรวาลที่บวก และ เป็นพลังจักรวาลธรรมะที่ไม่บังเอิญนะครับ ส่งผลดีกับคุณมาดูโดยที่ไม่บังเอิญนะครับ ในเรื่องเล่า2โลกนะครับ ขอให้คุณนะครับมีความสุขความเจริญนะครับ และในทุกคนทุกท่านนะครับ ขอให้คุณได้รับพลังบวก ได้รับพลังดีๆ จากพลังจักรวาลตรงนี้นะครับ ใน EP ต่อไปที่ผมกำลังจะพูดในพลังจักรวาลที่จะไขข้อแบบขยายนะครับ ว่าเราจะดูได้ยังไงนะครับ หรือเราจะทำได้ยังไงนะครับ ตรงนั้นเราจะไปขยายความตรงนั้นให้ใหญ่มากขึ้นกว่าเดิม ตรงนี้เราก็ขอพูดย่อๆกันก่อน ใน EP นี้ก็ขอจบ พลังจักรวาลแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามเราด้วยนะครับ และเป็นกำลังใจให้เราเป็นพลังจักรวาลเป็นพลังบวกให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ